ในในการเตรียมความพร้อมทางการแพทย์ในการต่อสู้โควิด สิบเก้า นี่นะครับแน่นอนเราก็จะมองถึงอยู่สองประเด็นใหญ่ๆเลยคือหนึ่งการป้องกัน อย่าให้ติด อันที่สองถ้าติดแล้วเนี่ยจะรักษายังไงเพื่อจะให้แต่ละคนเนี่ยหายเร็วที่สุด ไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลไม่ต้องเข้า ไอ ซี ยู ไม่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจแล้วก็ตัวเองเมื่อได้รับยาแล้วเนี่ยจะไม่แพร่เชื้อให้กับคนในบ้านเองด้วยที่ในการสร้างภูมิคุ้มกันเนี่ยมันก็จะมีอยู่สองแบบแบบนึงคือเกิดจากการฉีดวัคซีนนะครับที่ขณะนี้เรากำลังมีวัคซีนกันเข้ามาอยู่อย่างที่สองคือในคนที่ติดเชื้อไปแล้วนี่นะเขาอาจจะมีภูมิคุ้มกันขึ้นด้วยซึ่งอันเนี้ยก็ต้องการข้อมูลงานวิจัยเหมือนกันว่าเขาจะมีภูมิคุ้มกันขึ้นได้เยอะไหมนานเท่าไหร่ต้องมาฉีดวัคซีนซ้ำอีกหรือเปล่าหรือว่าไม่ต้องฉีดเลยอย่างนี้เป็นต้นที่เหลือที่เรายังต้องการอีกบ้างคือสองอย่างที่พูดไปแล้วเนี่ยแต่ว่าเราต้องมีการกระบวนการจัดการเวลาที่มีการระบาดเกิดขึ้นจะมีการกระบวนการจัดการกลุ่มที่มีการติดเชื้อใหญ่ๆนี่นะไม่ให้แพร่กระจายออกไปในกลุ่มนี้ได้อย่างไรบ้างก็ประมาณนี้มันมีอยู่ต้องการอยู่เยอะนะครับจริงๆเนี่ยเวลาทำงานวิจัยนี่มันต้องการความละเอียดเยอะมันช่วยให้เราเนี่ยทำงานวิจัยได้คล่องตัวขึ้นเยอะประเด็นคือช่วยคล่องตัวขึ้นเยอะแล้วก็เวลามีงานปุบปับขึ้นมาทันทีทันควันเนี่ยเราสามารถทำงานวิจัยที่จะเร่งไปทางที่จะไม่ต้องรอว่าจะได้งบประมาณหรือไม่อีก สามสี่ เดือนจะมาหรือไม่โรคมันอาจจะระบาดไปเยอะคนติดไปเยอะคุมโรคไม่อยู่ทำมาแต่ปีแล้วนะปีแล้วเราก็เห็นแล้วว่าไปบริจาคเงินตอนแรกคิดว่าเราขาดเรื่องหน้ากากอนามัยปีนี้มันไอ้ตัวนั้นไม่ค่อยมีปัญหามากเท่าไหร่ปัญหามันอยู่ที่ว่าเรื่องการคุมเรื่องวัคซีนเรื่องการสร้างภูมิคุ้มกันดังนั้นตรงนี้มันก็จะเข้ามาทางเซ็นทรัลเข้ามาในการที่จะช่วยให้งานวิจัยในการคุมโควิด สิบเก้า เนี่ยให้มันได้ผลดี